จังหวัดพังงา กองพันต่อสู้อากาศยานที่ 22 เปิดพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมพาชมการเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด ปลูกผักปลอดสารพิษ ดำรงชีวิตตามพ่อสอน ไม่เดือดร้อนลดรายจ่าย นาวาโท ศักรินทร์ ซื่อสงวน ผู้บังคับกองพันต่อสู้อากาศยานที่ 22 พาชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งใช้พื้นที่ในหน่วยปรับทำศูนย์การเรียนรู้ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งเป็น 3 หน่วยย่อยตามกองร้อยต่างๆ ในกองพัน ต้องการเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และทดลองปฏิบัติตามแนวพระราชดำริแก่กำลังพล เพื่อเป็นอาชีพเสริมรายได้ ลดรายจ่าย และเป็นการฝึกอาชีพให้แก่ทหารกองประจำการ เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพหลังปลดประจำการ ซึ่งเน้นผลผลิตการเกษตรปลูกผักปลอดสารพิษ เช่น ผักกาดกวางตุ้ง แตงกวา พริก มะเขือ มะนาว พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ และมีบ่อเลี้ยงปลานิล ปลาดุก เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด จากการดำเนินการดังกล่าว ทำให้มีผลผลิตในการแบ่งปันแก่กำลังพลในสังกัดเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนอีกทางหนึ่ง และบางส่วนได้ส่งให้โรงประกอบเลี้ยงนำมาปรุงอาหารเลี้ยงกำลังพลทหารกองประจำการอีกด้วยค่ะ
ที่เรา มะม่วงหิมพานต์มาเพาะใส่ถุงแล้วก็ปลูกตอนนี้ปีหน้าน่าจะเป็นลูก
แล้วก็เราก็จะเวียนกันปลูกไปตามฤดูกาลครับมันไม่ฟิกว่าต้องเป็นอะไร นะครับก็ผลตอบรับที่ได้ก็ค่อนข้างดีก็มาแบ่งปันกันลดรายจ่ายในครอบครัวนะครับพอมันมีผลผลิตออกมาเนี่ย ก็มาแบ่งปันกันในครอบครัวของกำลังพลที่อยู่ในนี้ ในราคาที่ถูกหรือแล้วแต่นะครับรายได้ที่ได้ก็เอามาดูแลกันซื้อกาแฟอยู่กันภายในหน่วยนะครับอยู่กันกับพี่น้อง อยู่สร้างความสามัคคี นะครับแล้วก็ความรักใคร่กลมเกลียวกันครับ เดี๋ยวไปสร้างรายได้ของเขานะครับแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือพอมันเนี่ยมันเป็นการได้พักผ่อนรวมตัวใครที่ผลผลิตที่ดีหน่อยก็อาจจะมีรางวัลให้เพื่อเป็นแรงจูงใจ ในการที่จะต่อยอดหรือเอารางวัลนั้นมา ลงทุนต่อไปนะครับ ก็มีความคิดอยู่ครับ
นิตยาแสงมณี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน